มาค่ะ เจอแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวานดอกเบ้อเร่อเลย นี่สามีเป็นคนเจอเองนะ อุ้ยดีใจมากเลย โอ้โห โอ้โห ดูสิ โห ดอกเท่าหน้าเลย อุ้ยดีใจมากเลย อุ้ย อุ้ย ป้าป้าป้าหากันอีกเพื่อนๆ อุ้ยดีใจมากเลย แข็งปังเลยนะ อุ้ยดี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 อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกนะ อันนี้เห็ดไครนะคะ เห็ดไคร แต่ ว่าเราไม่กินนะ เห็ดไคร กินได้นะคะ แต่เราไม่เอานะ เพราะเรากินไม่เป็นนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูสภาพป่านะ ชื้นนะ ชื้น ชื้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นะ เราจะเจอกันอีกไหมคะเนี่ย ดูสามีเดิน อยู่นู่นนะ เนาะ ข้างบนดูสิ ไม่เห็นเลย เจอแค่ดอกเดียวนะ ดอกใหญ่ด้วย เราเดินดูต่อนะ ต่ออีกนิดนึง เนาะ อันนี้เข้าป่าสนละ ป่าสนน่าจะมีนะ เห็ดผึ้งหวานน่ะ นะคะ เดี๋ยวดูกันนะ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ เข้าป่าสนละ เนาะ เดี๋ยวเราดูต่อไปนะ คุณสามีเดิน ต้องแดงต้องแดงอยู่ตรงนู้น อันนี้ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้เห็ด เห็ดเกือกม้านะ เห็ดเกือกม้านะคะ ดูนะโอ้ย เห็ดเกือกม้าเยอะเลย เนาะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปดูกันอีกตรงนู้น ตรงนู้นจะมีให้เราปะเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินไป โอเคนะ ให้ดู location ก่อนนะคะ มาเพื่อนๆอยู่ไหน ช่วยหาที มา ช่วยหาทีนะคะ มีไหมตรงนี้ หลบหลบซ่อนๆ มีไหมเนี่ย เนาะ มีไหม มีไหม มีไหมคะ อุ้ยเจอเห็ดล่มนะ เห็ดล่ม นี่เห็ดล่มนะคะ เห็ดล่ม แต่เราไม่เอานะ อือฮึ